สำบายดี พ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาว และฝั่งไทย ขอฝากเนื้อฝากตัวช่องใหม่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้แน่ ช่องจ่าล้านนาลาม ชาแนล ฝากช่องหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ จ่าล้านนาลาม ชาแนล วิถีบ้านๆพี่น้อง คนบ้านๆกินง่ายๆ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้อง ไปรับป้าเพิ่นสิมาแต่กรุงเทพป้ากับลุง เพิ่นมาแต่กอทอมเพิ่นมาแต่ทำงานนะพี่น้องเนาะเพิ่นขึ้นมา เพิ่นสิขึ้นมาก็สิได้ไปรับเพิ่น ก็สิพาพี่พาน้องไปเที่ยวไปชมเบิ่ง เอ่อ บ้านปากซองไปรับบ้านปากซองพุ่นละ สิให้พี่ให้น้องได้ชมเบิ่งว่าเส้นทางมาออกจากนาลามนี่ไปหาปากซองนี่มันเป็นแนวใด นะพี่น้องเนาะ ช่องจ่าล้านนาลามว่าซั่น <laughs> ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดแชร์ กดติดตามกดไลค์ให้เด้อเนี่ยโอ้ยอยู่ฝั่งนี่เห็นเป็นพี่เห็นน้องก็บ่ได้ตัวว่าแต่กินข้าวเอิ้นกันกินข้าวแล้วตัว <laughs> จักมีหยังได้หยังกินแล้วน่ะ ได้กิน
ตำหมักหุ่งที่ปูดอน
ฮะ
ใช่
ตำบักหุ่งโอ้โห มันก็แซ่บแล้วเว้ย
ใช่ไหมครับ
แต่เช้านั่นนี่
ผัดหกหกซะ
มันสิออกครับ
กินผ้าขาวบ่มีกินโดดแล้วพ่อปั้นย่างกู
<laughs> บ่เป็นหยังนี่แหละบ้านเฮามันง่ายกินแบบสบายใจ เนาะ
เออมันเสียงยังมามันก็บ่เอา
ไล่สดนั่น
บ่แม่นไลฟ์สดดอกถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปลงให้พี่ให้น้องเพิ่นได้ติดตาม ทางช่องไอ้ ล้านนาราม ชาแนลจ่าล้านนาลาม ชาแนล ให้เพิ่นติดตามเบิ่งวิถีชีวิตของคนชนบทคนบ้านนอกคือซุมเฮานี่นะ <laughs> ให้เพิ่นติดตามให้เพิ่นเบิ่ง
คนกินข้าวตำบักหุ่ง
โอ้ยตอนเช้าเฮ็ดให้มันหิวเนาะตอนเช้ามากินแล้ว
ปืนกินน้ำปลาหยานี่
จังว่ามื้อนี้สิพาพี่พาน้องนั่นขึ้นไปลัดป้ามากรุงเทพเด้ป้าปีมาแล้วเด้ ป้าปีนั่น น้อยขึ้นลาวอยู่ปากซองจังหน่อยนี่สิพาพี่พาน้อง ไปเบิ่งว่า ขึ้นไปเอาอยู่ปากซองออกจากนี่แหละบ้านนารามนี่แหละสิไป บ้านนอก
แถวในเมือง
เข้าในเมือง <laughs> สิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง ระยะทางที่ว่าขึ้นไปจากบ้าน ประมาณห้วยซาวหรือซาวโล ซาว ซาวกิโลแล้ว โอ้ยังตำหูกบ่นี่ล่ะ โอ้ตำหูกเนาะเนี่ยวิถีวิถีชีวิตบ้านนอกพี่น้อง เรียบง่ายนี่ตำหูกหูกมีเออยังหูกมีบ่นี่นะปะ
อืม
เนี่ยหูกมีพี่น้องเอ้ยยังหลายดอกยังบ้านหลาย คันไผอยากได้สินมีนะเพิ่นก็สั่งเพิ่นได้ <laughs> เพิ่นว่า เป็นหูกมีพี่น้องหูกมี เอาบัดนี้สิพาพี่พาน้องไปกันเด้อตอนเช้า จากเลาะบ้านนี่ก่อน สิพาพี่พาน้องขึ้นพุ่นละปากซองพุ่นละสิไปลัดเอาป้าได้บัดนี้เด้อ ได้ได้กระยำเลยเด้อพี่น้องเด้อคันเบิ่งแล้วกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้แหน่ช่อง จ่าล้านนาลาม
ไหน
จับไว้ดิ ไปไป ห้วยตีนตีนหัวบ่นั่น <laughs> ไปปากซองก่อน อ่าพี่น้องตอนนี้กำลังสิเดินทางไปปากซองเนาะ โดยรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักร กำลังเดินทางออกจากบ้าน นาลามเฮานี่แหละคือว่าจ่าล้านนาลาม <laughs> กำลังเดินทางออกถ่ายพี่น้องเห็นทิวทัศน์ของเอ่อหมู่บ้าน เนาะ ถ่ายเห็นทิวทัศน์ของไอ้ ทางนำ ว่ามัน ส่ำใดยากส่ำใดยามฝน แล้วฮอดยามแล้งก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้อง บัดนี้ หลังจากมาใกล้จะฮอดบ้านโนนตูมแล้วพี่น้องเอ้ยเส้นทางเส้นนี้ สิขึ้นปากซอง ซึ่งเราก็สิไปรับเอา ป้าเพิ่นไปทำงานอยู่กอทอมโอ้ยหลายปีแล้วล่ะเพิ่นไปทำงานเห็น พอทางเราเพิ่นก็ได้ดำไร่ดำนาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยหลายเติบเลย โอ้ฝั่งฝั่งหลายคนพี่น้อง หลายคนแท้ข้างนี่นะ <laughs> หลายคนเนาะข้างนี้ ทางนี้บ่สามคนทางนี้พี่น้องเอ้ย ฮะ คือสิบ่แล้วง่ายเนาะ <laughs> อะไรพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตบ้านๆ ของไอ้ ชาวลาว ของพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ เนาะพี่น้องเส้นทางเพิ่นก็ได้อยู่ประมาณนี้ล่ะเส้นทางออก สิออกปากทาง สิไปไอ้ บ้านปากซอง เมืองสองคอนพี่น้อง อ่าถามผัวน้อยมา ก็สิยังอีกอยู่ประมาณ สิบกิโลเมตรเนาะ พี่น้องนี่ เพราะหม่องจันลอยเพิ่นมาถ่ายคลิปสุดก่อนสิมาตามหา <laughs> จ่าล้าน สิมาหาตามหาจ่านั่นล่ะหาข้อยเองนี่แหละ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอน สองสามมื้อ วาง สองสามมื้อพี่น้อง ดำนาไวอีหลีนี่แล้วสิแล้วหมดเลยพี่น้อง ไร่ทุ่งนา เหลือแต่ตะกร้า ต้นทางสาม ทางนี้น่ะแล้วหมดแล้วพี่น้อง โอ้ยเนี่ยฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยฮอดบ้านหินแตก ว้ามีโตคอยาวๆ นี่ล่ะพี่น้องบ้านหินแตกฮอดบ้านหินแตกเขา ทางกลางหมู่บ้านก็สิสีดีๆขึ้นมาแหน่ สีแหน่
อ่ะว่าหันเฮาไกลบ้านแล้วก็ลืมไปเลย บ้านคึมบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งซ้ำ มอดเส้นทางมัน มันสีคาเหอออกอีกจักหน่อยนึง ใกล้สิฮอดมันก็ว่าใกล้สิฮอดทางนั่นล่ะพี่น้องใกล้สิฮอดทางดำเอิ้นว่าทางดำนั่นล่ะ เฮาก็ สิได้ เลี้ยวซ้ายขึ้นปากซอง มาฮอดหม้องเพิ่นดำไร่ดำนาพี่น้องได้เบิ่งแหละ ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ดำไร่ดำนา โอ้ย มายามใดก็เห็นแต่เราไถนาคือเพิ่นแล้วง่ายบ่เพิ่นนี่เนาะ ดำไร่ดำนา เนี่ย โอ้ย ชีวิตชาวนาพี่น้องเอ้ย โอ้ยไก่ช่างมาหลาย นี่แหละปานนี้แหละพี่น้องประมาณนี้แหละเส้นทางก็ได้ เดี่ยวมา แบ่ทางไหนเด้สมาหลาย แต่แบ่พี่น้องเอ้ย อ๋อเลี้ยงแบ่หลายแท้ ทางก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเส้นทาง ใกล้สิฮอดบ้านกกหว้าหรือว่าทางดำ <laughs> เอิ้นทางดำ เออก็ว่าสิข้ามขัวอีกขัวหนึ่งพี่น้องข้ามขัวอีกขัวหนึ่งเด้อ <laughs> ข้ามขัวไปอีกขัวหนึ่งแล้วก็ สิฮอดบ้านกกหว้า โอ้เสร็จบัดนี้โอ้ยบีหน้าแตกแท้ๆยังดังกวักๆเลย เนี่ยพี่น้องขัว <laughs> โอ้ยบีหน้าแตกเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิได้หาทางแล้วเด้อเข้าหาทางแล้วเด้อบัดนี้ อ๋อหลายคนนี่ดำนาเป็นตาม่วนแท้เด้พี่น้องเอ้ย ว้า บ่เมื่อยบ่ดำนานั่นมันเที่ยงเลยพอขึ้นเลยเด้ <laughs> อยากแล้วเนาะ <laughs> พุ่นพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตบ้านๆนั่นนี่ล่ะ บางคนก็เลี้ยงงัวบางคนก็เลี้ยงควายเลี้ยงแบ้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปนี่ล่ะ พี่น้องเอ้ยบ่ได้ ดีกว่าบ่มีหยังเฮ็ด <laughs> ช่วงโควิดนี่คนมาอยู่บ้านโอ้ยหลายเด้พี่น้อง ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยกลับมาจาก กอ ทอ มอแหน่กลับมาจาก ไสหลายๆหม้องที่ไปทำงาน
ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องใกล้สิฮอดแล้วล่ะ ใกล้สิฮอดทางดำ เฮาก็สิไปปากซอง อ่ะบีหน้าแตกแล้วล่ะจั่งใดก็ได้นี่ฟังคักแล้วกวกๆกวกๆอยู่นี่เนี่ยๆโอ้ย สิได้แวะสร้างอยู่แค่แน่แค่แน่ แค่แน่แต่ว่ามีแค่แน่แต่ว่ามีอันนั้น มีร้านซ่อม มีร้านซ่อม อยู่ทางออกพอดีโลดนี่สิเปลี่ยนบีหน้าซะก่อนแตกคักเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย อ่ะ อ่ะสิฮอดทางออกทางออกเลยพี่น้องทางออกก็อยู่สิเหลืออยู่ประมาณนี้ เส้นทางเราสิออกไปอู้ย เดี๋ยวพี่น้องเส้นทางใกล้ปากทางเลยนี่ทาง ทางออก พี่น้องเอ้ยทาง พอเที่ยวอยู่ดอกพี่น้องไอ้สันเนี่ยมันเคยเที่ยวถ้ากูบ่เคยเที่ยวกับไว้ ก็จะไข่เอาเด้บ่จะว่าพี่น้อง เพื่อสิฮอดทางออก อืม ใช่แน่แต่มีรถเฮา มาฮอดทางออกกันโอ้ยเลยจูงมาแต่คอยเอามาไปเกไปลากเอาแต่แต่ เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ออกทางดำคือทางเลยที่สิบสามใต้เพิ่นเอิ้น คันไปทางนั้นก็สิขึ้นปากซอง ทางขึ้นปากซองเฮาสิไปรับ เพิ่นนั่นล่ะ ผู้เพิ่นมาแต่พุ่นล่ะ ทำงานทางเส้นนี้สิสิลงไอ้ ปากเซพี่น้องแต่วันนี้เนี่ยพอดีเลยห้านซ่อมพอดีเลย สิไอ้เอารถไปซ่อมซะก่อน บีหนามแตกพี่น้องโอ้ยแตกคักอีหลีเนี่ย โอ้มีขายหมกกล้วยอีกเลย ห่วย ร้านปิดบ่ โอ้ยอยากให้เอาเด้ข่อยมันสิฮอดบ่ล่ะบัดนี้น่ะ ร้านโอ้ย
จ้าจ้าคุณมา
ซื้อหมกกล้วยบ่
จ้า
สร้างไปไส
เอาเงินมาจ่ายพอมาท่านมีเงินจ่าย
ว่าซั่นบ่ผู้สาว
เออ
<laughs> โอ้ผู้สาวขายหมกกล้วยได้เบอร์เจ็ดนี่พี่น้องนี่
มาเด้อมาเด้อกล้วยวีหาพันกีบนึงได้นี่ ถ้าเป็นเงินบาทก็ขายวีละเก้าบาทมาเด้อพายากอุดหนุน
เงินยังซื้อก็ได้บ่เนี่ย
ได้
ห่วย เส้นบ่ได้บ่
เส้นละเด้จ่ายให้พร้อม
เออ สร้างเพิ่นไปไสนี่ สายรถปีหน้าแตก
นี่อยู่ในเฮือนแจกเนี่ยเราอยู่นี่
อุ้ยห่วยเพิ่นเป็น
วีละห้าพัน
ไม่ใหญ่
สิสองสอง
พี่น้องใหญ่ห่วยบ่แล้วง่ายบ่ได้น่ะ ฮะ โอ้ย
ไปกะไปกะดำหน้าที่รุ่น
โอ้ได้ท่าสร้างเนาะ
โต้ให้ก่อน
อ่ะท่าสร้างก่อนเพิ่นว่าปิดว่าซั่น ปิด ยังก็ยาแล้วอ่ะแล้วยัง อยู่ระหว่างไอ้ท่าสร้างซะก่อนคราวหนึง
ทางอยู่ไสนี่
จักไปไสบ่ฮู้กันเพิ่นยังโทรให้กันอยู่นี่
คือว่าโทรดูเป็นจังได๋นั่นลูกบีรถคือกันได้เด้
อุ้ยมาสร้างสร้างเพิ่นก็บ่อยู่ซ้ำปิดร้านว่าซั่นสิได้ค่อยขี่ไปเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นละเข้าไป ทางปากซองพุ่นละ เออ สิได้ค่อยไปทางปากซองพุ่นละพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ค่อยขี่ไป ทางปากซองพุ่นล่ะ สร้างเพิ่นบ่อยู่ โอ้ยสิรอดอยู่บ่เนี่ยวีนาคือดังแฮงเนาะบัดนี้เนาะ สิฮอดบ่เด้ ก็สิฮอดร้านเพิ่นแล้วเอ้ยเหลืออีกบ่เกิน สองร้อยเมตรก็สิฮอดร้านเพิ่น หวังว่าช่างมันคือสิอยู่อยู่ติเนาะร้าน <laughs> เมื่อกี้นี่โอ้ย โอ้โห ไป ดอกฮอดฮอดนั่นล่ะ ฮอดร้านสร้างนั่นล่ะ อยากบ่อยากคันปานนี้ก็สิถึงมือช่างแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เนี่ยแหละ เป็นร้านน้อยๆครับ เป็นร้านน้อยๆที่แต่ว่าคุณภาพดี <laughs> ฮัลโหล <laughs> สร้างอยู่อยู่บ่นี่นะ ใส่บีหน้าบีหน้าแตกนี่
ข้าวอยู่บ่
ฟ้าว
เว้ยละมาบ่
เออ บ่แม่นเด้เห็นเราอยู่หันหรือว่าอยู่ทางพุ่นบ่
เอาไปเอาอันนั้นไป
เฮือนไอ้หยังก่อเฮือนสร้างเหลื่อมน่ะแท้ๆน่ะเห็นอยู่
แล้วเอาแนวกินไปให้เขา
บ่
โอ้เรามาปะ
นี่ผู้หนึงก็สิมาซ่อมอีกคือกันพี่น้องนี่ <laughs> สงสัย โอ้ยนี่พี่น้องบีแตกคักขนาดนี้บีหน้านี่ ไปต่อบ่ได้
อยู่
อ่ะ
ข้างหลังเราจะโทษอะไรอยู่ห่างเอิ้นบอกเราอยู่ห่างแลนมาก่อนเรา
เปลี่ยนบีซะก่อนพี่น้องเปลี่ยนบีซะก่อน
เวลามาบาด ดินห่างโทษโทรศัพท์ดังอยู่ในห่าง
เปลี่ยนบีแล้วก็จังสิได้เข้าไปจังไปพ้อกันอยู่พุ่นพี่น้องหม่องไอ้รับพุ่นล่ะเพิ่นผู้มาแต่กรุงเทพกรุงไทยพุ่นล่ะ สิไปรับเพิ่นอยู่พุ่นล่ะ จัง ว่ากันแนวใดก็ได้ ให้เพิ่นมาซะก่อนไป
เราไปถ่ายน้ำ
พี่น้องมันมาฮอดปากซองเลยเด้อบัดนี้เด้อ มีแต่รอท่าเพิ่นผู้ที่มาจากกรุงเทพ <laughs> มารอท่าเพิ่นซะก่อนอุ้ยคิวรถพี่น้องฮอดตลาดนะ
บ่ประหยัดโต
ได้เข้ามาถ่าอยู่ตลาด ถ้าเพิ่นมาแล้วจัง
รถโดยสารจะเอา
ออกไปรับแล้วเพิ่นสิโทรมาติดต่อเพิ่นยังบ่ทันได้อยู่ตอนนี้ ให้เพิ่นมาซะก่อนนะพี่น้องเนาะ มันแม่นอยู่บ่เนาะแม่นป้ากับลุงบ่จักนี่ ขี่รถวนหาแต่โดนเลยพี่น้องเอ้ยรถหาเพิ่นแม่นมัน แม่นอยู่บ่แหละ โอ้ยแม่นคนกรุงเทพอยู่บ่นี่ เออ แม่นอหลีพี่น้องแม่นอหลีมันมาแล้ว <laughs> ที่เดี๋ยวป้ากับลุงเพิ่นมาแล้วโอ้ยมันเดี๋ยวแป๊บนึง
ขอจอดได้รถเข้าเดียว <laughs> เข้าเดียวเข้าเดียวขอจอดได้เข้านึง <laughs> ไปลุงยุงเทพเป็นไงเทพเพิ่นบ้านเลยนี่
บอกแค่นั่นน่ะฮอดแต่ไปเดี๋ยวว่ายังเบิดในโทรศัพท์
เออ
มากไปเลย
มากับเมียแล้วสองคนแล้ว
บอกอีเคนั่นน่ะ
เนี่ย สัมภาระเพิ่น
อีเคเที่ยวจัก
อ่ะเอาสิเท่าซ้ำนี้นะพี่น้องเนาะพอเพิ่นเลาะตลาดซะก่อน เมื่อฮอดบ้านจังสิสรุปอีกเทื่อนึง เอาละพี่น้องบัดนี้มาฮอดเฮือนฮอดซ่านได้ได้บัดนี้เพิ่นมาแต่รับเพิ่นมาจากกรุงเทพ โอ้โหก็เขาบ่ทันเขามาบ่ทันได้อยู่ ข้ามหัวก่อนจังสิเอาเข้า รถเอาเข้าหัวบ่ได้ ไปรับลุงรับป้าเพิ่นมาฮอดเฮือนฮอดซ่านแล้วบัดนี้ พวกนั้นเผาแห้งไปทักทายกันสำลงลงรถลง <laughs> ไปได้ลุงอยู่กรุงเทพเป็นอะไร
มวนอยู่มวนอยู่
หมานอยู่บ่
บ่มานปานใด
พอได้จ่ายเนาะลุงเนาะ แล้วพี่น้องเพิ่นก็ได้มาฮอดจอดถึงแล้วมาฮอดปลอดภัยฮอดบ้านเฮา เด้อพี่น้องเด้อกลับขึ้นมาดำหน้าซอยเลยเพิ่นว่านั่นเนี่ยพอดีมาฮอดเฮือนพอดีช่วงแลง ผลงัวควายกำลังอุ้ยกินหญ้าเล็มหญ้าอยู่พี่น้องเอ้ย เอาละ คลิปนี้ก็สิจบไว้พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นฮอดฮอดเฮือนฮอดซ่านแล้วเด้เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นก็สิมาลัดหลวงหลายหลายๆหม่องหลายๆอย่าง เพิ่นก็สิมาลัดเพิ่นอยู่ดอก เอาส่ำนี้นะเนาะพี่น้องฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามหน่อยเด้อ กดแชร์กดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อชื่อช่องมันเป็นช่องใหม่พี่น้อง ชื่อช่อง จ่าล้านนาลาม ชาแนล ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆทำมาหากินแบบบ้านๆ ฝาก กดแชร์ กดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อช่องล้านนาลาม เอาคลิปนี้ก็สิจบไว้เพราะสำนีนะพี่น้องเนาะ สำบายดี